เรื่องสุดปกติในไทยแต่ต่างชาติกลับมองว่าแปลก หนึ่ง น้ำแข็งต้องมีแม้จะสั่งกาแฟ เพราะในไทย น้ำแข็งคือความอยู่รอด ไม่เย็นคือไม่สดชื่น กาแฟ น้ำอัดลม น้ำเปล่า ทุกอย่างต้องเย็นเจี๊ยบไว้ก่อน สอง มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทคือเรื่องปกติ ฝรั่งเดินชิวๆอยู่ดีๆต้องกระโดดหลบ เพราะมอไซค์ไทยลุยได้หมด บางทียังมีบีบแตรใส่อีกนะ สาม กินแมลงเหมือนกินของว่าง ต่างชาติตาโต นั่นมันจิ้งหรีดใช่ไหม ดักแด้ทอด กบย่าง คนไทยบอกโปรตีนล้วนๆ จิ้มแจ่วคือที่สุด สี่ กินหมูกระทะตีสามเหมือนกินข้าวเช้า เมืองนอกร้านปิดสองทุ่ม เมืองไทยเพิ่งเริ่มคึก ตีสองตีสามยังเห็นคนย่างหมูอยู่เลย ฝรั่งถามนี่หิวหรือนัดประชุม ห้า ไหว้ได้ทุกอย่างขอแค่ขลัง ไหว้ครู ไหว้พระ ไหว้ศาล เจอต้นไม้ใหญ่ก็ไหว้ ขอหวยก็มา บางทีต่างชาติถึงกับถาม นี่ไหว้เพราะเคารพ หรือหวังเลขเด็ด ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้เราด้วย